มะเฟืองหวานไต้หวันนะฮะปลูกมาที่สวนแสวงหาไม่เคยได้มาดูนะนี่นะลูกดกมากนี่นะ ดูที่เนี่ยนี่ก็ไม่ได้มาดูนะวันนี้ก็วันหยุดก็มาแวะดูนี่นะฮะดูที่ ตกกับพื้นเต็มไปหมดลูกโตด้วยนะ เนี่ยลูกโตนะลูกโตๆแต่ละลูกนี่นี่นะ ก็ไม่มีใครจะมาเก็บ นี่นะ เนี่ยเสียดายนะเนี่ยนี่ถ้าเกิดเอามาขายแล้วก็ที่สำคัญคือมันหวานมาหวานมากนะ นี่นะ ก็น้ำก็ไม่เคยได้รดปุ๋ยก็ไม่เคยได้ใส่
อันนี้คือหนอนเจาะปะ
อ่านี่ฮะส่วนใหญ่ก็เป็นแมงวันทองนะเนี่ย นี่นะ ดกทั้งต้นเลยนะเนี่ย ก็เสียดายในวันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมสนุกสนุกอีกทีนึงนะฮะแล้วก็มาดูมะนาวที่ปลูกทิ้งๆขว้างๆโอ้โหออกดอกนี่เต็มไปหมดเลยนะเนี่ย นี่นะ ดูที่มะนาวนะ มะนาวนี่ก็ปลูกพร้อมๆกันนะฮะกับกับกับมะเฟืองตัวนี้นะนี่นะดูดิดอกเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่นะก็คงจะ ฤดูกาลนี้มะนาวนี่คงจะ เหลือเฟือที่จะไปแจกกับเพื่อนบ้านฮะ อันนี้คือเฉพาะมุมนี้นะ อันโน้นก็เป็นต้นเก่าต้นแก่นะฮะที่เขาปลูกก่อนหน้านี้แล้วนะ นี่นะ เนี่ย เป็นแป้นนะ ดูนะ มันดกมากนะ เนี่ยเปลือกมันบางนะเปลือกบางน้ำเยอะเมล็ดแทบจะไม่มีนะ นี่คือมะนาวที่ปลูกหลายต้นนะ สวนมะเฟืองนี่โอ้โหนี่ให้ให้ตัวเล็กมาเก็บอยู่ดิดูดิทำให้เก็บได้แค่นี้ลูก
เดี๋ยวพึ่งดิ อันนี้มันเป็นหนอนเจาะปะ
อ่าแมงวันนะ
แบบเนี้ย
เออนี่เป็นแมงวันแต่ลูกโตนะฮะเนี่ยดูดิ เนี่ยเก็บอันไหนก็อันไหนที่แมงวันเจาะก็ทิ้งไป อันไหนที่กินได้ก็เอามากินฮะนี่นะคือสนุกสนานกับวันหยุดนะที่สวนแสวงหานะนี่นะก็เก็บมะเฟืองกันฮะ
อะไร